ฝรั่งชอบมาก
ฝรั่งชอบมากฝรั่งชอบมาก สวัสดีครับ everybody วันนี้นะฮะก็มาเชียงรายนะครับ
สวัสดีค่ะ everybody.
We are in เชียงรายแล้วเขาบอกว่าเขามาวัดร่องขุ่นนี่นะออกเสียงถูกละก็ต้องบอกเลยนะครับ อย่างแรกเลยขอบคุณพาคลับนะฮะ ผมมาเล่นด้วยไงพาคลับนะครับ
มีความหวังมีความเชื่อนะครับ This one's for you.
ผมแล้วก็โรงแรมที่เขาบอกว่าแหมแต่ผมนอนสบายมาก <laughs> เอาจริงนะครับยังไงก็ตามนะครับ Paulina, have you ever been to this White Temple before?
Well, it's first time for me in Chiang Rai, so of course I never been here. But actually, I heard about this place before.
Yeah.
Yeah.
คือผมได้ยินมานานแล้ว แต่ไม่เคยมาจริงๆ เป็นวัดที่เรียกได้ว่านะเป็นทรัพย์สมบัติที่สวยงามของประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมต้องพา Paulina มาดูหน่อยนะฮะฝรั่งเที่ยวไทยสไตล์นะครับ โอเค let's go explore.
Yes, let's go.
First of all, don't forget to like, subscribe, and like the follow, whatever, whatever.
Let's subscribe, of course. <laughs>
Just let's go to the temple. เดี๋ยวต้องสงบเสงี่ยมหน่อยนะครับ You ready?
Yes.
You ready? You ready?
Yes. Ah. <laughs>
เป็นวัดสีขาวที่สวยมากนะฮะ ก็ผมชอบ detail เขามาก ดูด้วย โอ้โห สวยงามมาก How cool is that?
Doesn't look like human school.
He's like national Thai artist.
Yeah.
Yes. ใส่หน้ากากด้วยช่วงโควิดเนาะช่วงโควิดนะครับ ไป
Mm.
ไป นี่มีเด็กมาทัศนศึกษากันด้วย You know,
Yes.
I'm excited.
What? Wow, look at this.
Look at that. นี่ครับเดินเข้ามานะฮะ
It looks like
ต้องบอกเลยว่า artist แห่งชาตินะครับ อาจารย์เฉลิมชัย
Come, come, come here.
He dedicated his life to do this.
Look at that.
ว้าวสุด ยอดมากนะฮะ
Look at that.
คือต้องบอกว่าเชียงรายเนี่ย ก็ต้องมาที่นี่เนาะสวยงามมาก
I want to take a picture of that like
นี่ฝรั่งชอบ
ฝรั่งชอบมาก
ฝรั่งชอบมากฝรั่งชอบมาก
<laughs> Okay, where we should start first?
I don't know, just let's just walk.
You're so excited.
นี่โห detail คือสวยงามมากนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ ทุกๆ detail คือ อยากให้ดู สวยมากจริงสวยไหม
สวยมาก
สวยมาก
<laughs> Very beautiful.
Beautiful. Okay, let me take pictures of you, baby. ฝรั่งลองว้าวเลยฮะฝรั่งนี่ไงวัดอะไรอ่ะฝรั่งร้องว้าวเลย
Oh, really?
ว้าวสวยมาก
Baby, just perfect.
Yeah, that's him, อาจารย์เฉลิมชัย That's the famous อาจารย์เฉลิมชัย So ถ้าจะมาที่นี่นะฮะใส่ขาสั้นไม่ได้ต้อง
Don't do it.
ต้องคือเข่าอ่ะต้อง cover ต้อง
My knees. So if your boyfriend say don't wear jeans, wear shorts, mm-mm.
ไม่ได้
Don't listen to him.
Anyways, let's borrow.
Can you buy?
ก็แต่ว่าเขาก็จะมีเช่า No, you can borrow.
Oh.
You wanna buy? ขอเช่าอันหนึ่งครับ
20มัดจำ100นะคะ จ่ายไว้ก่อน
นี่ต้องคุมแบบนี้นี่ผมชอบความครีเอทีฟของวัดนี้มากนะครับก็ผสมแบบ art ที่เรียกได้ว่าเป็น modern art เข้ากับความ traditional ไทยสวยขนาดพระยังมาถ่ายรูปนะครับนี่บอกเลย
Where do the monks?
มากครับนี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน Oh, you have to step in the temple. นี่พอเดินเข้ามานะครับก็จะมี detail คิดว่าเขาสื่ออะไรอาจารย์เฉลิมชัย
Oh, I see some coins, so people, why people put coins here?
Yeah, it's like good luck.
You give money for help? Really?
I don't know. เป็นการพา Paulina นะครับมาเข้าวัดครั้งแรก
อันนี้ตั้งเป็นกล้องเหรอ
ว้าวสวยมาก
Wow, look at
อันนี้ก็สวยครับ That's the man painting. ชอบโซนนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันร่มรื่น
Wow.
ฝรั่งร้องว่า
I like it a lot.
<laughs> โอ้โหดูร่มรื่นมากนะครับ Yeah, it's like a little details. โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวัดนะฮะ ของอาจารย์เฉลิมชัย นี่ ผมต้องไปแล้ว เจอกัน episode หน้า Don't forget to like, subscribe. I gotta take her to eat because she's getting hangry. <laughs> Anyways, safe.